สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวเที่ยงกันนะคะ วันนี้มีข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็แกงเห็ดขมค่ะ เห็ดยูคานะคะ แล้วก็เราไปซื้อหมูพวงมาค่ะ เมื่อกี้ แล้วก็ได้ปลาร้าบองมาค่ะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน เราชิมดูแล้วทุกอย่างค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ กินหรือยังคะ เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ น้ำเย็นๆ นะคะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน ไหนลองชิมดูสิ อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ แกงเห็ดขมก็อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยทุกอย่าง เป็นมื้อพิเศษ